อ่า
จากไหนครับ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สกลครับรัตนสุนทรครับ
เขายังไม่รู้เลยใคร
เอ่อครับผมพันตำรวจโทสุนัทพลนะครับพนักงานสอบสวนสนมักกะสันนะครับคุณทำผิดอะไรอยู่ครับตอนเนี้ย
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
กินกาแฟเฉยๆครับ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำผิดครับกินกาแฟเฉยๆครับเป็นคนสามพรานนครปฐมครับ
เป็นคนสามพรานนครปฐมนะครับอ่าคุณถูกจับนะครับ
ไม่น่าจะมีอะไรผิดกฎหมายนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับคนที่เขาจับคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อคุณถูกจับคุณไม่ได้ยินนะครับเมื่อกี้ตำรวจบอกคุณถูกจับครับต้องทำยังไงครับคุณเห็นเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเบอร์อะไรครับเมื่อกี้
เก้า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 ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าใครโทรมาหาครับ ตอนเย็นๆจะมีคนโทรมาหาทั้งประเทศไทยเขาก็อยากจะให้ผมโทรไปทั้งนั้นอ่ะเขาก็รู้ทุกคนแหละมีคนคนเดียวไม่รู้อ่ะคุณถูกจับคุณยังไม่รู้เลย
เฮ้ย เออ เสียงคุ้น
อ่ะคุณคุณใครล่ะครับโทรมายังไม่รู้ตัวอีกล่ะ
ๆคุณจันหรือเปล่าครับ
คุณถูกจับได้เป็นผู้โชคดีได้รางวัลทองคำมูลค่า
โอ้โห
คุณจะมอบตัวเมื่อไหร่ครับวันนี้หรือพรุ่งนี้
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวนี้ได้เลยครับ
คุณคุณยอมมอบตัวเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ
ผมผมจริงๆแล้วผมชาวสวนครับตอนนี้มาติดต่อส่งมะพร้าวตาม ที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับร้านอาหาร
อ๋อแล้วผมไปหาคุณจะได้กินมะพร้าวไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวผมส่งไปให้สักสองทลาย
โอ้โหแลกแลกกับทองสี่แท่งเลยครับ ก็แสดงว่าตกลงคุณยอมถูกจับนะครับคุณเต็มใจนะครับเต็มใจและยินดีถูกจับ
ครับ ครับยินดีครับผม
นะครับเป็น ยินดีนะครับโอเคแล้วคุณจะมอบตัวเร็วที่สุดขอแสดงความยินดีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรไปหานะครับ
ครับผม ครับ
กิน ทำไมถึงกินครับ
ร้อนๆเผ็ดๆเผ็ดเย็นๆค่ะ
อ๋อ ฮะ
เอามาแจกกี่เครื่องครับ
เครื่องเดียว
เครื่องเดียว เครื่องเดียว นัดคนทั้งตลาดมาแจกเครื่องเดียว
อ่ะสองก็ได้อ่ะสองก็ได้อ่ะสามก็ได้ ปิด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  ไม่ได้มาทำบุญครับ วันนี้มีผู้ต้องหามามอบตัว เมียสั่งให้มาซื้ออะไรเป็ดพะโล้ร้านอะไรนะ
ไม่หนัก
ในนับในนับเออก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปกินก่อนไป
また視線はどこか窓の
เอ่อพวกเรารอรอรอรถอยู่เหรอครับ รอทอง รออะไรไหลแรกครับป่ะ ไหลที่สองแล้วเหรออ๋อนครปฐมสองครั้งแล้วเหรอ อ่าเอาผมเลี้ยงหมดนี้นะเฉพาะนี้นะเฉพาะนี้นะเดี๋ยวเราช่วยกันนะช่วยเรารวมกันแล้วบอกว่าเออเออเป็นน้องคุณตันแล้วกันนะเออเดี๋ยวก็บอกเก็บตังค์เอาบอกเก็บตังค์คุณตันโอเคไหมแต่ช่วยนั่งกันรวมกันนะอ่ะเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ อ้าว อ้าวหยิบคนละขวดเลยอ้าวแจกอ่ะนับนับด้วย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 หยิบออกมาหมดเลย Ichitan เท่านั้นนะครับหยิบออกมาใครจะเอาน้ำหยิบเอา
巡り来る時に約束も奪われそう。
ร้อนสุดๆก็ร้อนสุดๆก็ต้องดื่มเย็นๆเออ
เราต้องทำยังไงครับ
ร้อนสุดๆต้องทำยังไง
เย็นๆครับเย็นๆครับเย็น
แล้วถ้าเผ็ดสุดๆล่ะครับ
เย็นๆเหมือนกันครับ
โอเคสรุปแล้ว วันละขวดอ่ะไม่มีมีไม่เยอะจะนั่งก็นั่งมาทำไมลูก
โอ้ยอยากมาหาคุณตันถ้าไม่ได้ก็ถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
นั่งค่าแท็กซี่มาเท่าไหร่เนี่ย ให้น้องให้น้อง
ขอบคุณค่ะแล้ว
มีห้าสิบ ห้าสิบหมายเลขเนี่ยห้าสิบ เอส เอ ได้รับไปเลยกี่กี่คนผมก็จ่ายกี่เครื่องใครมีห้าสิบหนูมีกี่ครั้งแล้วคะ
มีประมาณ
มีแค่สองครั้งอย่าได้อะไรคะ
อยากได้ไอโฟนค่ะ
มีแค่สองครั้งจะเอาไอโฟนเลยเหรอคะ
เนี่ยหนูใช้อยู่แล้วเนี่ย
ก็เนี่ยก็มีไอโฟนอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าผมมีข้อความครบอะครับ
ครบเลยเหรอมั่นใจอ่ะ ครบจริงๆเหรอ อ่ะไอโฟนห้าหนึ่งเครื่องมา
ไงเนี่ยเป็นไงเนี่ย
ดีใจมากเลยครับ
อะไรนะ
เหมือนโดนปล้นกลางอากาศเลย
เราป้อนกันเอออีกคนนึงไปไหนวะเฮีย
สี่สิบเก้าลอยลอยมาเจอห้าสิบ
โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปลงเรือ นะครับสี่สิบเก้าเหรอ คุณสี่สิบเก้าเหรอ อ้าว ไหนไหนก็ไหนไหนละเดี๋ยวเราลงเรือเอาสี่สิบเก้ามาอีกเครื่องนึงแล้วกัน เอ่อผมไม่ได้ให้คุณนะให้ใคร เอาบอกกับกล้องหน่อยว่าให้ใคร ผู้ไหนได้รอบไหนให้ใคร กินเป็ดใช่ไหมน้องเป็ดต้องให้ภรรยาก่อนหรือให้ลูกก่อนแต่เรากินน่องเป็ดแล้วเอาตูดเป็ดให้เมียกินเข้าใจไหมเข้าใจนะ
คุณตันเป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกน้องหยิบไปแล้ว
เฮีย ผมกำลังมีความสุขเฮียนี่มันขัดใจมากเลย
หลานหลาน
หลานเหรอเมื่อก่อนหน่อยเฮียรีบไล่ผมเลยบอกว่าเป็ดเสร็จแล้วเป็ดเสร็จแล้ว
หลานค่ะหลาน
เมียบอกว่าได้ไอโฟนจากคุณตันไหมบอกไม่ได้เลยเนี่ยทำไง
อ่าก็เดี๋ยวจะโทรไปหาบอกครับ
ก็ไปซื้อ นี่นี่คุณตันจะคุยด้วย
สวัสดีครับ เอ่อสามีคุณพาผู้หญิงมามันลูกชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ไอโฟนคุณตันนะ
เราเล่นเราเล่น
คุณตันจะแจกไอโฟนผมใช่ไหม
ก็แจกเนี่ยหมดไปกี่เครื่องแล้วเนี่ย
โอ้โหผมตามมาสามสี่งานแล้วคุณตัน
คุณจะตามยังไงแล้ว
สยามพระรามสองสระบุรีนี่มานี่
โอเคโอเคนะกลับไปคุยกันแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะโทรไปหานะครับ
รอรอรอคุณตันกลับบ้านครับเลยไม่ได้ดูครับ คุณตันเลี้ยงหนักไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
อ๋อคุณจำแม่นโอ้โหจำแม่นเลยจำแม่นอ่าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเคได้อยู่แล้วได้ได้เที่ยวได้เที่ยว
ใช่ครับ
อ้าวใครอาสาจะขึ้นมาร้องเพลงกันหนึ่งเพลงครับ
สอนเด็กอนุบาลค่ะ
อ่าอ่า เขาใช้สบาย
ค่ะเป็นครูสอนเด็กอนุบาลนะคะก็เลยชอบร้องเพลงเด็กค่ะชื่อเพลง Head Head Shoulder นะคะเพลงภาษาอังกฤษ Head Shoulder Knee and Toe Knee and Toe Head Shoulder Knee and Toe Knee and Toe
เลยครับเขาไว้สอนเด็กอนุบาลฮะ
ชีวิตจะอยู่กับเพลงอนุบาลตลอดค่ะ
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ไม่เอาขอบคุณมาก
อยากได้ไอโฟน เอาตังค์ไปก่อนลูก อยากได้ไอโฟนลูกใช้เป็นลูก
ไหนแม่แม่คุณอยู่ไหนครับแม่อยู่ไหน ฮะ แม่กลับบ้านมาพ่อมา
มากับยายมากับยาย
มากับยายยายสอนอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ได้สอนเลยให้เขามากับแม่เขาแล้วแม่เขาชวนกลับบ้านแม่ก็จะไปธุระเขาก็อยากมาล่องเรือกับลุงตัน
อ่ะให้ให้เงินพันหนึ่งให้เงินพันหนึ่ง
งั้นเอาไอโฟนห้ามาให้ได้นะอยากไปเอาขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ว่า เอาไอโฟนห้ามาให้ได้นะอยากไปน่ะก็เลยร้องไห้ไปแล้วคนว่ากลัวแม่ตี
ฮะร้องไห้เลยเหรอครับแล้วตั้งแต่ผมให้แล้วร้องไห้หมดทุกคนเลย เนี่ยโอ้ยให้เด็กแล้วกันนะไม่มีแล้วเนี่ยให้เด็กเล็กเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วละพันสุดท้ายแล้วคุยเอามานั่งเนี่ยนั่งเนี่ย
ลุงตันไปลุงตัน
อ่ะหยุดร้องไห้ก่อนหยุดร้องไห้ก่อน
มันเกมน้อย
ของของแม่มีเกมน้อยเหรอคะเด็กไม่ควรใช้ ไอโฟน ห้าเข้าใจไหมคะ ไปทำไมไปทำอะไรคะ
เอาไป
เล่นเกม ก็ไปโหลดเอาสิคะ แม่ไม่ให้โหลด อย่างนั้นฝากบอกแม่ด้วยฝากบอกแม่ด้วยให้โหลดด้วยเด็กแค่นี้ใช้ iPhone ห้า มันไม่ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะรู้ป่ะเด็กให้ใช้ห้ามใช้ iPhone ห้า นะยังหาเงินไม่ได้เลยอ่ะแค่นี้ก็ใช้ iPhone ห้า แล้วโตขึ้นไม่ต้องใช้ iPhone หนึ่งร้อยเหรอ นะเด็กเด็กใช้ iPhone ห้า ได้ไหมได้ไหมเด็กแค่นี้
มันไม่สมควร
อ่าเห็นไหมควรไหม
ไม่ควร
เห็นไหมเข้าใจเปล่านะไม่ต้องร้องไห้นะเราโตขึ้นเราได้ iPhone ห้า แน่ๆเลยเข้าใจไหมวันนี้ เอาอย่าได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ค่ะเข้าใจไหมเด็กเด็กตามใจตัวเองไม่ได้นะคะ นะโอเคนะเอาไปพันหนึ่งพอนะ
เนี่ยค่ะ
เอาขอเสียงตบมือหน่อยตบมือหน่อย ให้นะครับขออนุญาตไม่ให้นะครับเดี๋ยวให้แล้วเด็กจะเสียนิสัยนะอยากได้อะไรก็ต้องได้นะครับและอย่างเด็กแค่นี้เอา iPhone ห้า มันเอาแค่เล่าให้ฟังนะครับลูกชายพี่อายุสิบเอ็ดตอนนี้ก็ใช้ Oppo นะครับจริงๆแล้วผมแจกคนเป็นร้อยร้อยพันพันเครื่องนะครับลูกไม่ให้ใช้นะครับแล้วก็ ที่บ้านทุกคนเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ผมนั่ง business นะครับผมนั่ง business ตอนอายุสี่สิบเนี่ยผมนั่ง economy ทั้งชีวิตเลยเมียลูกตอนนี้เวลาผมไปต่างประเทศไม่ว่าใกล้หรือไกลเขาต้องนั่ง economy อย่าให้ลูกลำบากนะครับถ้าเกิดเขามานั่ง business class เนี่ยอนาคตโตขึ้นเกิดเออเราตายไปแล้วเราเออเขาฐานะไม่ดีเขาก็ไปนั่งเอ่อ economy ไม่เป็นก็เลยอยากให้เขาลำบากตั้งแต่เด็กๆแล้วโตแล้ว เออลำบากก่อนแล้วก็สบายดีกว่าสบายแล้วอนาคตลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเออนี่ครับคนพี่เนี่ยขึ้นสูงแล้วลงไม่เป็นถูกต้องครับเป็นลูกพี่ขออภัยนะครับบางคนคิดว่าเป็นไรฮะ รู้เป็นไรแล้วยังไง
ตื่นเต้นครับ
แล้วแล้วยังไง
หลังจากนั้นก็รู้ว่าคุณตันบอกว่า คุณไม่รู้เหรอว่า มีคนทั้งประเทศรอโทรศัพท์ผมอยู่ หลังจากนั้นก็เฮ้ยใช่แน่ๆเลยเสียงคุ้นๆอย่างนี้ก็เลยบอกอ้าวคุณตันนี่นาอะไรจะดีใจมากเลย
วันนี้แล้วคุณยอมมอบตัวไหม
ครับ ผมก็พูดเลยนะครับเป็นทั้งแฟนเพจและก็กิน Ichitan คุณตันก็คงจะแจกต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ก็ช่างหัวมันให้มันรู้ไปว่าผมทำไม่ได้ ขอบคุณมากครับ
โกรธไหมโกรธไหมโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธครับไม่โกรธครับไม่รู้จะโกรธคุณตันยังไง
กินอยู่ไหมยังกินอยู่ไหม
ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆครับ
ถ้าน้องวันนี้ได้สิทธิ์ในการขอพรจากพระเจ้าเราอยากจะขออะไร
ขอให้ลูกหนูคงขอให้ลูกหนูเป็นคนดีอ่ะเพราะหนูเป็นแม่คนแล้วอ่ะ
ขอให้ลูกเป็นคนดีอย่างเดียวขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอบใจมากเลยครับ ครับกอดทีนึงกอดทีนึงกอดทีนึงโอ้ย
너만을 위한 나의 party time. 오늘 밤 눈이 내리면 밤새 그리움이 내리고 Baby I can't live without you. You know what baby I love you. 너만을 위한 나의 love song. Love song.